สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านผมโจ้นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JoJo Foliage Plants ช่องที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับหลงรักไม้ใบมากขึ้นนะครับใส่ใจไม้ใบมากขึ้น แต่ทีนี้ไม่ใช่เฉพาะไม้ใบนะบางคนมีคำถามเรื่องไม้ดอกไม้ผลก็สามารถสอบถามกันมาได้นะครับคำถามไหนที่ผมไม่รู้หรือต้องการผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะ ผมจะไปสอบถามหรือหาข้อมูลมาให้จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงนะครับอันนี้เนาะก็ในอนาคตก็ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมากขึ้นนะครับซึ่งก็กำลังขยายช่องทาง แล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากขึ้นนะครับก็จะเห็นบางคนติดตามในแฟนเพจแล้วก็จะเห็นมีการเริ่มขายผลไม้มากขึ้น ก็มีทำสวนผลไม้ด้วยนะครับสวนมังคุดสวนทุเรียนนะครับก็ฝากติดตามกันได้นะตามรอบฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับของผลไม้แต่ละชนิดนะครับทีนี้เนี่ยก็ฝากติดตามช่องทางทาง Facebook นะครับซึ่งคือต้องบอกก่อนว่าบางครั้งคำถามของเพื่อนหลายๆคนเนี่ยคืออธิบายมันต้องใช้ภาพ เช่นบางคนผมเจออาการอย่างนี้หนูเจออาการแบบนี้เป็นยังไงไปถามใน YouTube แต่จริงๆ YouTube ไม่สามารถที่จะโพสต์รูปได้จากคำถามของเพื่อนๆนะครับก็แนะนำให้เข้าไปในแฟนเพจใน Facebook นะครับชื่อเดียวกับ YouTube เลยก็คือ JoJo Foliage Plants นะครับก็เข้าไปไปติดตามไปสอบถามกันได้ส่งรูปส่งภาพส่งคลิปวิดีโอนะครับเข้าไปพูดคุยกันได้ในนั้นใน Messenger นะครับผมจะตอบด้วยตัวเองนะครับทีนี้วันนี้ก็มาแนะนำพืชน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันมามันนานแล้วล่ะเคยทำคลิปตัวนี้นะใน episode ช่วงแรกๆเลยนะครับแต่จริงๆก็วันนี้ก็เอามาโชว์กันอีกเนาะพัฒนาการเขาก็โตขึ้นแหละนะครับมีการขยายเติบโตไปตามตามชนิดของเขาตามวิธีการเจริญเติบโตของเขานะครับซึ่งก็บางคนก็ยังแยกแยะไม่ออกก็มีนะครับสำหรับมือใหม่ๆเนาะหรือบางคนมือเก่าแล้วล่ะเลี้ยงสับไปเรื่อยๆสับสับสับจนไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรกันแน่นะครับตกลงแล้วนะซึ่งตัวนี้นะครับสองพืชสองชนิดนี้นะครับก็อยู่ในวงเนาะหรือ Family Araceae นะครับอยู่ใน genus หรือสกุล Philodendron นะครับตัวนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้จักในนามของอ่า Philodendron อ่าพิณนาคด่างหลายๆคนเรียกพิณนาคด่างหรืออ่าฝรั่งอาจจะเรียกว่าเป็น Philodendron อ่าเป็น Caramel Marble นะครับเป็นสีคาราเมลคาราเมลเนาะ ตัวนี้ก็หลายๆคนเรียกใบเลื่อยด่าง philo ใบเลื่อยด่างบางคนฝรั่งเรียกบางคนแบบอ่าเป็นลักษณะเป็นฟันฉลามบ้างล่ะเนาะเป็นฟันอะไรก็แล้วแต่เนาะบางคนก็ตั้งตามฉายาของเขาตามรูปร่างของเขาตามลักษณะเหมือนใบเลื่อยอย่างเงี้ยบางคนบอกเหมือนเอ๊ะเหมือนฟันฉลามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนบอกเป็นลักษณะคล้ายๆฟันเสือนะอันนี้ก็ลองพิจารณากันดูนะแต่ผมเรียกอา philo ใบเลื่อยด่างนะครับซึ่งจริงหลายๆคนก็รู้จักกันในชื่อนี้นะครับฝรั่งเรียก Ring of Fire นะครับประมาณนั้นเนาะ Ring of Fire เขียนอย่างนี้นะครับประมาณนี้ก็ลองดูเนาะบางคนเรียกตามลักษณะสีเหมือนไฟหรือเปล่าเนาะสีมันคล้ายๆแบบเหมือนประกายไฟนะอันนี้โดนแสงเยอะนิดนึงจริงๆมันเป็นสีส้มเลยเนาะมันจะมีหลากหลายสีนิดนึงนะครับซึ่งสองตัวนี้ต้องบอกว่าจริงๆบางคนยังแยกไม่ออกนะแต่ถ้าดูลักษณะโดยผิวเผินหลายๆอันเนี่ยคือมันพอสามารถที่จะแยกออกได้เนาะอันแรกเลยเนี่ยคือต้องดูกันว่าเหมือนเจ้าใบเลื่อยด่างเนี้ยคือจริงๆมันมีสีเขียวด้วยนะมีสีเขียวด้วยต้องบอกกันว่าสีทองก็มีในปัจจุบันนี้เนาะเหมือนตัวเนี้ยก็มีสีเขียวเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆบางคนบอกมันด่างแหละแต่มันหลุดหลุดด่างไปแล้วมันกลายเป็นเขียวไปแล้วก็มีนะครับมันดูอ่าจริงสามารถแยกได้ถ้าเกิดคนที่เชี่ยวชาญแล้วแยกจากกันได้อ่าค่อนข้างจะขาดอยู่อันแรกเลยคือเจ้าใบเลื่อยเนาะผมขอแทนคำว่าใบเลื่อยเนาะเจ้าใบเลื่อยเนี่ยจริงๆคือ รูปทรงของใบเขาคุณสังเกตดูเนาะมันก็จะมีความ อ่าเป็นจะบอกไอเดีย แผ่นใบเนาะลักษณะของแผ่นใบมันค่อนข้างเป็นในรูปแบบแนวแบบอ่าจะบอกไงคล้ายๆสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแบบเป็นในแนวยาวไปเป็นแบบลูกศรเลยนะครับแต่ในขณะที่เจ้าพินนาคด่างเนี่ยเจ้าพินนาคเนี่ยคือใบค่อนข้างจะออกแบบแนวป้อมๆคุณลองดูนะมันจะบอกแนวแบบฐานใบค่อนข้างจะกว้างแล้วก็เป็นเรียวแหลมตรงที่บริเวณปลายใบนะอันนี้ก็คือความแตกต่างอันแรกเลยนะครับทีนี้ต้นใบเล็กเนาะลักษณะใบเล็กๆบางคนบอกดูใบเล็กปุ๊บดูยังไงอ่ะลองดูลักษณะดีจริงๆคือมันค่อนข้างจะ ดูจากฐานใบค่อนข้างจะชัดกว่าฐานใบมันค่อนข้างจะกว้างมากกว่าเจ้าใบเลื่อยนะครับพินนาคฐานใบค่อนข้างจะกว้างกว่าใบเลื่อยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใบอ่อนหรือใบแก่ก็แล้วแต่นะครับอันอันที่หนึ่งเลยอันที่สองนี่คือคุณลองดูลักษณะของอ่าก้านใบละกันสีของก้านใบของเจ้าพินนาคด่างหรือเจ้า CaramelMarble เนี่ยเจ้าพินนาคตัวเนี้ยก้านใบส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่เลยมันจะมีออกแนวแบบถ้าดูด้านล่างมันจะออกแนวสีน้ำตาลน้ำตาลสีออกแนวเลือดหมูเลือดหมูนิดๆสีเข้มๆออกไปทางโทนน้ำตาลทางแดงนะครับในขณะที่เจ้าใบเลื่อยเนี่ยเจ้าใบเลื่อยคือก้านใบนะครับดูจากด้านล่างเทียบกันก็ได้มันจะออกแนวสีเขียวๆนะครับอันนี้คือคนคนละเรื่องกันละนะครับลักษณะของข้อของปล้องพอมันโตขึ้นมันแยกจากกันชัดอยู่แล้วนะครับอันนี้คือมันเป็นลักษณะง่ายๆอีกอย่างนึงคืออ่าซี่ ของเจ้าใบเลื่อยเนี่ยคุณสังเกตดูแล้วกันตรงเห็นไหมตรงไซนัสตรงที่เว้าลงไปในแต่ในในช่วงของแผ่นใบเห็นไหมคุณสังเกตดูว่ามันค่อนข้างจะเข้าไปลึกลึกกว่าเจ้าพินนาคนะครับแต่พินนาคมันจะออกแนวแบบเหมือนคล้ายๆเลื่อยซี่เล็กๆเนาะมันจะสว่างมันก็ค่อนข้างจะพลิ้วกว่ามันไม่ค่อยจะหยาบเหมือนเจ้าใบเลื่อยมันแตกต่างกันชัดนะครับทีนี้เนี่ยคืออันนี้เป็นลักษณะทั่วๆไปทีนี้การเจริญเติบโตถามว่ามันต่างกันยังไงบ้างเท่าที่ผมเลี้ยงมันโตเร็วพอๆกันนะโตเร็วพอๆกันซึ่งบางคนบอกเดือนละกี่ใบอันนี้ตอบไม่ได้จริงๆของผมมันก็โตแบบคือไม่ได้นับนะแต่ว่ามันโตโตปกติของเขาไม่มีการชะงักอยู่แล้วนะถ้าไม่มีการไปสับไปหั่นไปชำหรือมีโรคแมลงรบกวนนะครับอันนี้แล้วก็เออให้สารอาหารเพียงพอด้วยนะครับอันนี้คือเป็นปัจจัยต่างๆที่ทำให้เขาโตเร็วแต่มันไม่ถึงขนาดที่จะแบบโตอาทิตย์ละสองใบไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่ละบ้านแต่ละสภาพแวดล้อมวิธีการเลี้ยงดูหรือความสมบูรณ์ของพืชเองมันโตแตกต่างกันความเร็วในการเติบโตแตกต่างกันนะครับอันนี้เลยหลักๆเนาะแต่จริงๆลองสังเกตง่ายๆแหละมัน มันค่อนข้างจะเลี้ยง เลี้ยงง่ายพอๆกันเลี้ยงง่ายพอๆกันแต่ว่ารูปทรงของใบอย่างที่บอกบางคนคือแยกไม่ออกบางคนโดนหลอกขายก็มีหรือบางครั้งเขาไม่ได้หลอกหรอกแต่เขาสับไปเรื่อยๆจนเขาไม่รู้ว่ามันคือต้นอะไรก็มีนะครับคือบางทีเอาใบเลื่อยไปขายในราคาเจ้าพินนาคก็มีเนาะอันนี้คือบางทีต้องลองดูดีๆถ้าคนขายน่าเชื่อถืออยู่แล้วก็อาจจะลอง <laughs> ลองคุยต่อรองกันดีๆเนาะประมาณนั้นคือความน่าเชื่อถือของผู้ขายก็มีเนาะบางทีการสับการหั่นข้อเขาอาจจะต้องทำฉลากติดไว้นิดนึงว่ามันเป็นต้นอะไรต้นแม่เป็นต้นอะไรนะครับอันนี้ทีนี้อีกอย่างคือเวลาหั่นเดี๋ยวผมหั่นให้ดูนิดนึงละกันพอหั่นปุ๊บเนี่ยเจ้า พิณนาคเวลาคุณหั่นมันจะเห็นชัดเลยคือมันจะเป็นแบบมีเห็นไหมน้ำสีแดงๆออกมาอันเนี้ยมันจะเห็นชัดซึ่งมันบางคนบอกเลือดออกหรือเปล่านะอันนี้แต่ว่าในขณะที่เจ้าใบเลื่อยเนี่ยมันไม่ได้ออกเป็นแบบสีเลือดชัดขนาดนั้นประมาณนี้นะครับเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันแล้วก็ทีนี้ถามว่าการเลี้ยงดูสองอันนี้เนี่ยคือในมุมผมเนาะมุมผมพิมพ์นาคอะเลี้ยงไม่ยาก โรคแมลงไม่ค่อยรบกวนเลยเท่าที่เลี้ยงมานะครับอาจจะมีแบบส่วนบริเวณด่างนิดนึงที่อาจจะต้องระวังเวลาฝนปะทะนะครับอันนี้คือหรือโดนแสงแดดหรืออากาศร้อนๆอุณหภูมิสูงๆอย่างเงี้ยหรือช่วงอากาศสวิงนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวก็เย็นอย่างเงี้ยอาจจะทำให้ใบไหม้ได้นะครับแต่บางคนอยู่ในโรงเรือนหรืออยู่ใน อี แวป อันนี้ไม่ห่วงอยู่แล้วนะครับทีนี้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยบางคนก็จะเป็นตัวปราบเซียนหลายๆคนเหมือนกันคือมันค่อนข้างจะเป็นโรคราสนิมค่อนข้างจะเป็น เอาไงเป็นเป็นได้ง่ายเป็นได้ง่ายอยู่ในช่วงที่ที่ที่อับอากาศอยู่ความชื้นสูงๆอากาศไม่ถ่ายเทอย่างเงี้ยหรือบางคนไม่เคยฉีดสารอะไรป้องกันเลยไม่เคยมีกับกำจัดราสนิมป้องกันราสนิมมันก็อาจจะเป็นได้นะครับก็ใช้ได้ทั้งเคมีใช้ได้ทั้ง ชีวภาพก็เลือกใช้ดูบางคนใช้ไตรโคเดอร์มาใช้ตัวสารตัวนั้นตัวนี้ในการกำจัดป้องกันราสนิมก็ได้ตัวนี้เท่าที่เลี้ยงมาไม่เคยเจอราสนิมเนาะประมาณนั้นมันก็แตกต่างอันนี้เป็นบ่อยบางคนแบบเห็นปุ๊บเป็นจุดๆๆๆแล้วนะครับมันเป็นอ่าเป็นราสนิมประจำของเขานะครับแต่จริงๆถ้าเลี้ยงดีๆป้องกันดีจริงๆมันมันไม่ค่อยมีอาการอย่างนี้หรอกส่วนใหญ่เขามีการป้องกันดูดูแลอย่างดีอยู่แล้วนะครับระบบโรงเรือนมันอากาศมันโฟลว์มันไม่อับอากาศอยู่แล้วนะความชื้นมันมีการแบบมีการหมุนเวียนอากาศมีการหมุนเวียนตลอดนะครับดังนั้นเราจะต้องระวังเองในการเลี้ยงคอยมันสังเกตนิดนึงนะครับอันนี้ทีนี้ก็เลี้ยงดูไม่ต่างกันแล้วเมื่อกี้บอกไม่ต่างกันคอยๆดูแลนิดนึงแล้วก็แสงก็ร่มรำไรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ไม่ชอบแสงแดดโดยตรงนะครับเหมือนที่บ้านใช้อ่าสแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้แล้วก็รดน้ำก็ผมลดอ่าวันเว้นวันลดวันเว้นวันนะครับก็ก็จะสอดคล้องกับวัสดุปลูกด้วยวัสดุปลูกก็อะไรที่ค่อนข้างจะร่วนซุยนิดนึงนะครับกับมะพร้าวสับล้วนเลยได้ไหมได้นะครับหรือบางคนประยุกต์อย่างอื่นเช่นใช้หินภูเขาไฟนะครับผสมเพอร์ไลท์ผสม orchid bark นะครับพวกเปลือกสนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็บางคนเอาพวก sphagnum moss นะครับเป็นขุยๆเนี่ยผสมคลุกไปนะครับหรืออาจจะใช้พวก leca ball พวกเม็ดดินเผานะครับใส่พวก peat moss ลงไปสัดส่วนอยู่ที่แต่ละท่านเลยนะครับของผมก็ก็แต่ละกระถางก็ไม่เหมือนกันนะครับที่มาที่ไปบางทีต้นนี้ใช้อีกวัสดุปลูกหนึ่งนะแต่ยังไงก็อุดหนุนกันได้เนาะในเพจก็มีการขายวัสดุปลูกอยู่นะครับแต่วัสดุพื้นฐานเลยก็ใช้กับมะพร้าวสับผสมเพอร์ไลท์ก็ได้อันนี้ง่ายๆแล้วนะครับถ้ามีทุนทรัพย์นิดนึงก็ประยุกต์ใช้ดูในสัดส่วนที่ผมแนะนำไปนะครับอันนี้ก็ กันเพลี้ยกันแมลงบ้างก็ดีเนาะประมาณนี้ก็เดือนละครั้งอย่างน้อยก็กันไว้ดีกว่ามาแก้ทีหลังนะครับประมาณนั้นแล้วก็เรื่องของความชื้นเนี่ยความชื้นสัมผัสอันนี้เลี้ยงระบบเปิดเลย ระบบเปิดเลยก็เจอทั้งสภาพ เรียกฤดูร้อนฤดูฝนนะทั่วทั่วไปเลยก็แต่อยู่ภายใต้สแลนนะอยู่ภายใต้สแลนแล้วก็ผมวางในที่ที่อากาศค่อนข้างจะถ่ายเทดีลมพัดตลอดเอาไว้ง่ายหน้าบ้านอยู่ทางทิศใต้นะครับลมมันก็จะพัดตลอดแล้วก็ความชื้นสะสมมันไม่ค่อยเยอะนะครับประมาณนี้ก็ อยู่ได้สบายบางคนบอกความชื้นประมาณเท่าไหร่ถ้าจากของเมืองนอกเนี้ยเขา ความชื้นสัมผัสโดยเฉลี่ยของเขาเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมันจะทำให้ใบเด้งแล้วก็ค่อนข้างจะดีแต่ถ้าชื้นเยอะไปอ่ะต้องระวังนิดนึงถ้าอยู่ในที่ที่อับอับอากาศลมอากาศไม่ค่อยถ่ายเทมันอาจจะชื้นสะสมเยอะขึ้นลามันอาจจะเกิดได้เชื้อราพวกแบคทีเรียต่างๆนะครับอันนี้เราต้องระวังแล้วก็อะไรอีกการขยายพันธุ์คือชำข้อเหมือนกันเลยกับฟิโลดอนตัวอื่นเนาะมันเป็นพวกไม้มีข้อมีปล้องก็หั่นชำข้อปกติเลยนะครับยอดใหม่ก็จะเกิดบริเวณตานะครับประมาณนี้แล้วก็ พูดถึงอะไรอีกก็ปุ๋ยเนาะปุ๋ยก็ให้ปุ๋ยละลายช้าละกันก็ ให้เป็นเดือนเว้นเดือนแต่ค่อนข้างจะให้ค่อนข้างจะปริมาณไม่ต้องเยอะมากนะครับประมาณนี้ดีกว่ามันอีกกระถางประมาณเนี้ยกระถางประมาณนี้ผมให้ประมาณอ่าหนึ่งช้อนโต๊ะหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะเดือนเว้นเดือนประมาณนี้นะครับก็เป็นปุ๋ยละลายช้ายี่ห้อต่างๆก็ลองเลือกตามทุนทรัพย์ ที่มีเลยดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ การ โรคแมลงก็อาจจะตัวนี้อาจจะต้องระวังพวกราสนิมนิดนึงนะครับตัวนี้จริงๆอาจจะต้องระวังพวกเพลี้ยหรือโรค โรครากเน่านิดนึงคือจริงๆทั้งสองตัวแหละโรครากเน่าต้องระวังนิดนึงคือบางทีวัสดุปลูกไม่รู้คุณใช้อะไรบ้างแล้วก็ช่วงฤดูต่างๆยิ่งเลี้ยงระบบเปิดอย่างเงี้ยฝนตกตลอดอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับซึ่ง ถ้าใช้วัสดุที่อุ้มน้ำเยอะไปบางคนคืออาจจะลืมใส่ใจในจุดนี้มันก็ทำให้รากโคนเน่าได้นะสุดท้ายมันก็จะลามไปเรื่อยๆนะอันนี้ต้องระวังคือบางทีต้นมันปกติแหละแต่ยอดไม่เกิดแล้วบางคนเจอแบบนี้แล้วก็สุดท้ายพอผ่าชำข้อดูปรากฏว่ามันเน่าข้างในนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังนะครับประมาณนั้นคือป้องกันดีกว่าแก้นะคะนี้ย้ำเสมอนะครับประมาณนั้นส่วน tissue culture ก็แล้วแต่เลยนะคุณก็ลองดูบางบางครั้งก็ลุ้นนะครับบางครั้งก็ได้ตัวด่างมาแล้วก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับการโตแตกต่างกันอยู่แล้วเนาะขึ้นจริงๆขึ้นกับวิธีการเลี้ยงดูด้วยฝีมือด้วยนะครับไม่ว่าจะเลี้ยงไม้แบบไหนไม้ยอดไม้ข้อไม้ตอไม้เนื้อเยื่อหรือไม้เพาะเมล็ดก็แล้วแต่นะครับประมาณนั้นก็ขึ้นอยู่กับ สภาพการเลี้ยงดูของคุณด้วยเนาะประมาณนี้คือฝีมือแต่ละคนก็ค่อยๆฝึกกันไปนะครับทีนี้พูดถึงอะไรอีกก็พูดถึงก็ครบแล้วนะครับอันนี้ก็ น่าจะพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับเออต้องบอกก่อนอีกเรื่องนึงลืมบอกอันนี้เป็นไม้เลื้อยทั้งคู่เนาะก็ต้องมีเสาให้เขาค้ำนิดนึงนะครับประมาณนี้แล้วก็ให้เขาไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะหนักนิดนึงก็ควรจะอยู่ในพิงฝาผนังหรือพิงใต้ต้นไม้หรือมีเสาที่แข็งแรงนิดนึงเพราะมันค่อนข้างจะหนักใบมันจะใหญ่กว่าเจ้าใบเลื่อยอยู่แล้วนะครับส่วนเจ้าใบเลื่อยเนี่ยคือมีอะไรให้เขาไต่นึงมันไม่ได้เลื้อยพันแบบเร็วขนาดนั้นนะมันค่อยๆเลื้อยนะครับประมาณนี้บางคนยังไม่เจอการการเลื้อยเลยคือตัดซะก่อนตลอดนะครับอันนี้ ก็ฝากเจ้าสองตัวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวหลุดด่างมีอีกตัวหนึ่งลืม เอามาแล้วไหนๆก็ต้องพูดนิดนึงก็เหมือนอันเนี้ยนะครับนี่อันนี้ก็เป็นต้นที่เกิดจากไม้วางข้อของเจ้า Caramel Marble เนาะจริงๆถ้าดูใกล้ๆเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอ่ะดูจากรูปมันก็จะมีประประด่างๆอยู่นะครับก็มันก็สวยนะเห็นไหมคุณดูเห็นไหมอ่าก้านที่บอกว่ามันด้านล่างมันสีแบบออกแนวเข้มๆนะอันนี้ก็เลี้ยงไว้ไม่เสียหายเนาะเผื่อในอนาคตมันอาจจะด่างขึ้นมานะครับก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะครับวันนี้ก็ลากันไปจับเจ้าเจ้าอะไรนะลืม เจ้าใบเลื่อยนะครับเจ้าอ่า นี่เจ้าฟิโลดอนใบเลื่อยด่างแล้วก็เจ้าอ่า Caramel Marble นะครับอันนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงนานพอสมควรแล้วตัดไปหลายรอบแล้วนะครับอันนี้ก็ตัดไปหลายรอบแล้วเหมือนกันเนาะก็ลองดูเนาะมือใหม่ก็อาจจะซื้อเจ้าตัวนี้มาลองดูก่อนนะลองดูก่อนคุณเลี้ยงแล้วเป็นยังไงเป็นราสนิมไหมใบไหม้หรือเปล่าโตดีเป็นยังไงแล้วก็ค่อยอัปเกรดเป็นอีกตัวนี้นะครับประมาณนั้นก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ JoeJo Foliage Plants พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ